มาใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศใส่เบ็ด แม่น้ำเซนพี่น้องแม่น้ำเซน พวกเจ้าเห็นบ่เรือขนทราย ขนทรายขนหินเข้าปารีส อันนี้แม่น้ำเซนพี่น้องแม่น้ำเซนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง แม่น้ำเซนคือแม่น้ำที่ว่า เขาสามารถเรือขนสินค้าขนรถพร้อม ไปทั่วฝรั่งเศสพี่น้อง นี่ บรรยากาศเอาให้เบิ่ง บรรยากาศ มาใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้องบ่ไกลจากบ้านดอก 10 นาที เห็นบ่เรือ เป็นแบบนี้บรรยากาศ เบ็ดจะคันหนึ่งสองสามสี่คันพี่น้องสี่คันจังซี่แล้วอากาศดีออกบ้านได้บ่ได้อยู่เฮียนนะพี่น้องยากนำใส่เบ็ด <laughs> ยากนำใส่เบ็ดไปกินแลง <laughs> เอาไปป่น <laughs> นี่ล่ะฝรั่งเศสหาอยู่หากินคือกันเด้อชีวิตมาดำมาดำเนาะ <laughs> บรรยากาศสุดๆอ่ะ ดีนะบ่ได้ไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง เบิ่งบ้านเบิ่งบ้านเบิ่งบ้านฝรั่ง พี่น้องเป็นตาอยู่บ่ อันตรงกันข้ามนั่นป่ากระเทียมพี่น้องป่ากระเทียมที่ว่ากระเทียมป่าข่อยมาเก็บหม่องหันละตรงกันข้ามปีนี้เขาบ่ให้ออกเลยบ่ได้มาเก็บเห็นบ่ตรงกันข้าม อันนั้นเป็นสถานีรถไฟนี่สถานีรถไฟนี่ เป็นบ้านของหมอแค่แม่สะสถานีรถไฟอันนั้นเป็นบ้าน บรรยากาศเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งซี้แหละทางบ้านทางฝรั่งเศสเขต77เมืองล่างเขต77เด้อพี่น้องเด้อ หม้องนี้ แม่น้ำอันนี้เคยได้ปลาดุกปลาดุกยักษ์20 โลถ้าเบิ่งรอลุ้นกันมื้อนี้ว่าสิได้บ่ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งข่อยมาพ้ออันนั้นแม่พี่น้องข่อยมาพ้อ หญ้าเอ็นยืด คือว่าเป็นยาเนาะข่อยเก็บไว้กองไว้แล้วข่อยสิไปตากแห้งไปฝากพี่น้องทางบ้านทางเมืองไทยยาดี พี่น้องเมืองเพิ่นปลูกผักกะเดาไว้ท่าข่อย เห็นบ่นี่ฝรั่งเขาปลูกต้นผักกะเดาเป็นจั่งซี้ล่ะ มาเบิ่ง นี่แหละเขาปลูกเอาไว้เป็นฮ่มเนาะฝรั่งเนาะแต่ว่าเฮาเอามากินนี่ต้นผักกะเดาพี่น้อง แต่ก่อนน่ะมันรกบัดนี้เขาถางป่าแล้วเขามาปลูกผักกะเดาใส่เห็นบ่เขาบ่ต้องปลูกยากมาเก็บไปกินโลด นี่คือต้นผักกะเดา บรรยากาศเป็นจั่งซี้พี่น้อง เต็มเลยเขาปลูกผักกะเดา ไว้ท่าให้ข่อยมาเก็บ เดี๋ยวรอลุ้นเด้อพี่น้องรอลุ้นข่อยเก็บหญ้าเอ็นยืดข่อยมาฮอดข่อยมาเก็บหญ้าเอ็นยืดเด้อหม้องนี้มันบ่มี หมามาเหี่ยวใส่เนาะ มันบ่คือหม้องที่ข่อยถ่ายให้งามๆเนี่ยอยู่สนามเด็กเล่นน่ะเบิ่งต้นผักกะเดามาเบิ่งใกล้ๆนี่แหละยอดผักกะเดาพี่น้อง คือข่อยสิเด็ดเอาซะ <laughs> เอามาปลูกไว้เด็ดเอาไปลวกบ่ดอกเว้าซื่อๆเบิ่งนะพี่น้องบรรยากาศ นั่นเรือ เรือขนสินค้าเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้อง จะฟ้าวอิ่มกันเด้อ มาใส่เบ็ดคือเก่าล่ะ รอลุ้นว่าสิได้บ่ ส่วนมากมันสิมีปลาดุกยักษ์อะ ปลาดุกอุยอะ แถวเนี่ย อันนี้ใส่เหยื่อปลาน้อยที่ไปหามื้อนั้นแหละพี่น้อง ใส่เหยื่อปลาน้อย ได้ปลาดุกอุย เคยได้เอาไปเฮ็ดปลาแดก เนื้อหลายหลาย เป็นจั่งซี้จ้า เป็นจั่งซี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ตามเดิมแหละพี่น้อง เอาสาดมาปู บ่ ตรงกันข้ามป่ากระเทียมที่ข่อยมาเก็บทุกปีเลย ปีนี้อดไม่ได้ออก บาดนี้ก็มารอลุ้นได้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานบ่ งามเนาะ บรรยากาศงามเนาะ พระเจ้าว่าบ่ โอเคเด้อจ้าพี่น้องเด้อ รอลุ้น รอลุ้นกันต่อไป